กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุคน นี่พบพ่อกับเจสี มื้อนี้ว่า สิไปหาเจอำมาลากับเจเจี๊ยบ เจเจี๊ยบเพิ่นโทรมาว่า ไปเอาก่อยก่อยมันเป็นแล้ว มันจืดแล้วนะพะนะ ก็คือว่าจังได้สิไปรับเพิ่นมาเลยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเจเจี๊ยบเพิ่นไป นอนบ้านอำมาลาประมาณสองมื้อแล้วบ่ ฮ่ายแต่ก็ยังเมื่อยอยู่หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย แต่ก็ดีขึ้นกว่าเก่าแล้ว ก็มื้อนี้ก็ได้แห้งแน่แล้วก็ว่าสิไปหาหมู่หาคู่ซะก่อนค่ะอยู่อุดอู้อยู่แต่บ้านหลายแฮงก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านก็มีแต่นอน แล้วก็เมื่อย กินข้าวก็พยายามกินอยู่จ้ะ พยายามกินให้ได้หลายที่สุดกินหลายก็บ่ได้แน่นท้อง กระเพาะมันคือสิเท่ากำปั้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนำกันมื้อนี้สิไปหาเจอำมาลาก็สิรับเจเจี๊ยบกลับมาเลยพี่น้องเอ้ย ติดตามไปเบิ่งนำกันจ้า มาฮอดเถียงนาเจอำมาลาแล้วพี่น้องเอ้ย พวกนางอยู่ทางไหนกัน เงียบไซเวย์ ถึงบ้านอำมาลาแล้วค่ะ โอ้ย เมื่อได้สิไปปลูกค่ะพี่นางสิถ่าให้มันเป็นหมากอยู่นี่บอกค่ะ นางยังไม่ปลูกเลยค่ะ สวยแต่ไม่ว่างค่ะนางสวยและรวยมากและนางก็ไม่ว่าง ปี๊บ นางสิปลูกต้นไม้อ้อมมาเลยพี่น้องเอ๋ยพวก เฮ้ย มีแต่กล้องขี้ไก่อะเนาะอะแยะอยู่พี่น้อง อ้าว <laughs> เอาคือลบเฮ็ดอีหยังกันโกยมดลูกอีหละบ่
มาเฮือนหมู่แหล่ล่วงลู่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 
เออโกยนางผู้บ่ล่วงนะมาจากมือแหละคะ ให้ถามในเถาะบ่ได้จักเฮือนจักซานหรือ
จะฉันยึดเฮือนน่ะเด้
หรือว่ามาแหละเครือมาลงมันหลายบ่แถวนี้นะคลองแล้วเมื่อบ่ได้บ่คะมันลงที่
นางบ่อยมึง
ไผว่า
นางบอกว่า
นางว่าแต่เฮิง
ว่านี่ก็เฮ็ดสิเมื่อเลยค่ะมึงอย่าเมื่อว่า
อีหยังบาดนี้
กูบ่ทันได้ด่ามึงคักเพิ่นว่า
อีหยังบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาไปถ่ายเด้อมึง
อามาลาเป็นอีหยัง อีนี้
อามาลา อามาลา
คือว่านั่งกันอยู่ดีๆบ่
อามาลาเป็นยังไงเนี่ยอ้ายอามาลาตื่นอ้ายอามาลา
กำโต๊ะให้มันดมกำโต๊ะให้มันดม ฮันเด
แม่
เฮ้ยโต๊ะอีนี่เป็นยา
แม่ แม่มึงเป็นอะไร
อะไรอ่ะเป็นอะไรอยากดมโต๊ะตีเรื่องของเรื่อง
ติดโควิด
ขี้นี่มึงอย่ามาว้าวเออ
มึงอย่าว่านั่นเลย อย่าว่านั่นเด้อ
ไปเมืองมามือเดียวนะว่าติดโควิด <laughs> มึงอย่าโยนมาทางนี้ได้
ใช่ไหม
<laughs> เออใช่อีเท้านะ
แกใช่ไหมพูดหาไปน้ำกันเมื่อวานนี่แกตีตีนะ
อ้าวกูแห้งบ่สำบายอยู่อย่ามาแกล้งใส่กูได้อ้าวมึงลบทันกับทัน
มาที่ละ
<laughs>
แน่กูรบทานค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
มันก็กราบขอหวยแต่ยิง
กราบพระฉันจะกราบเธอ
อย่าว่าเด้อ
เอา
มือวานมือก่อนมือฉันไล่
ไหลโซนออก
เอาเอา
เออ
ออกคุย
ของอีหยัง
ของเวียดเด้
ออกเวียด
เจ็ดหก
ไล่เลขลาวพันออกเลขเวียด
เจ็ดแปดหก
เออเมื่อวานนะบ่
อืม
แปดหกเนี่ยเออเ
มันออกหก
เจ็ด
จ็ด
เจ็ด
โท
แปดเออแล้วไพ่ถือบัด
แปด ให้มาถือกับผู้นั้นโง่
อ้าวพวกหล่อนนั่นแหละ
โง่เขาตายบ่ขอเลขลาวเนาะ
อ่า
เขาก็ซื้อเลขลาวแต่ว่า
ตัว ตัวผู้จูดก็ยังไม่ได้ซื้อคือดับเบิลโง่
แต่กูเมื่อวานกูบ่ได้ตั้งใจว่าสิซื้อกูก็พอได้ค่ายาค่าน้ำเกลือคืน
นั่นเอามาเด้อค่ะฉันจูดเด้อ
บ้าเขาถือเลขลาวเขาถือแบบฟุก
เขาไม่ได้ซื้อเด็กของเพิ่น
ๆเออเขาถือเก้าเก้า
เด็กของเพิ่นแบบ
นั่น ฉันจูดได้แปดเจ็ดมันออกเก้าเก้าก็ถูกเลยเด้เอามาเลย
<laughs> อันใกล้กันมองใดคะ โอ้ยไปหาอันนั่นก็จะซื้อ ค่าตั้ง
ไปหาอีหยังค่าตั้งกล้องบ่เออไปหา
จ้ะ
แม่มอมอยกัน
ทำไม จะมายืนข้างหัวผู้รักผู้ใหญ่อยู่นี่
จ้ะ จะแม่นมันใหญ่ใหญ่กันใหญ่ว่าจักถีบแต่ตายากว่า
พูดอยู่พูดอยู่เพียงหน่อย
เท้า
ห้ามเขาเฮือนฉันเด็ดขาด
มาห่อนก็สิใส่กูแล้วนะ
บ่ได้ใส่หาโอ้ยก็ให้หาแน่
ไป ว่าดีๆ
เอ้ย
เออว่าแล้วเท่า
น้องคิด
เขา
เท่า
ฮอด
เขาก็สิบ่ได้ใส่หลายดอกเธอเดี๋ยวเธอก็ตายจากโลกนี้แล้ว
ฉันกา
เฝ้าเห็ด
เด็กน้อยย่องเลยฉันกาอยู่ไม่ได้ดอกพี่น้องฉันไปก่อนค่ะ
ของมักย่องเฮ้ยโอ้ย
เขาเฝ้าเห็ดที่มีประโยชน์
บ่นะ
ฉันมักย่องแล้ว
นางเฒ่านางก็งามอยู่ได้
ตายเมื่อใดฉันก็
โอ้ยขอบใจได้ด้
ตายเมื่อใดฉันก็จะเป็นเจ้าภาพข้าวต้มอยู่ดอก
แม่ มึง
<laughs> ข่าวจักกระสอบหนึ่งเว้ย
มึงจะว่าได้ว่าให้กูมาเป็นเจ้าภาพเมื่อก่อนนั่น
<laughs> หิภาพไปเอาฟ้าไปเอาเร็วๆนางน่ะกะเฒ่าอยู่กะนางกะแบบ อันนั้นเลยพี่น้องเอ้ยมักย่อง
ข้ามมือข้ามคืน
<laughs> คันได้ไปไสละนางน่ะกะ
บ่แม่นเท่าข้ามปีนะคะ
คันนางได้ไปไสนางกะซ้ำไก่งวงเลยพี่น้องเอ้ยหลงที่บริจักทางมือ
นินทาฉันอีกแล้ว
เฮ้ยเป็ดหน่อยฉันน่ะนะ
อะไรนะ
มันลงกลางฮอดกลางทงมันยังหูจักแหล่ง
<laughs>
ค่ำแล้วมันขึ้นมา
เอออันนี้ได้ซะ
เออ โมโห
<laughs>
ไหลทางอ้อมก็โมโห
น้ำมนต์น้ำมนต์ศาสตร์
ไม่ได้พูดอีก
น้ำมนต์ศาสตร์กับบ่เมื่อบ่
อ๋อ
ถ่ายให้นางมาสักจังจังยุมอย่างไปน้ำตัวช่วย
เออ มามาตัวช่วย
มีผักมีพวกบ่เดี๋ยวนี้นะ
ไอ้ฉันมีพวกแล้วนะคะ
สุดนะสุดอีหยังคะ
จัดการดูทาม
เอาคือสิเฮ็ดจัดการภาษี
จัดการดูทาม
ภาษีแห่งกระป่วยอยู่
ว้าว
จะสิบ่อีตนข่อยบ่
เอาเลย
พยายามเจ๊เจี๊ยบเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ข่อยเว้าอิหยังเขาก็บ่ได้เว้าอิหยัง
สบายดีป้าลูก
<laughs> ซ้ำนี่บ่
ว่าอะไรทำนี่แล้วเนาะทำเนาะ
ภาษีสิมีแห้งเว้าอิหยังภาษีแห้งก็เฮากระป่วยแห้งกระป่วยอยู่ข้าวน้ำเกลือเฮาก็ถอด
ลองมึงสิ มึงลองมึงเมื่อคืนเนี่ยอามาล่าอัน
ป้าเจี๊ยบนั่นแหละเก่ง
อามาล่าตบกุดนางเตะค่ะ เตะอามาล่านะคะไม่ได้มาเตะฉันนะซอยฉันค่ะ
อืม เออ
เออ
แพงนางหม่องใดแพงในความเฒ่าของนางบ่
แพงเลยเนาะ
เห็นได้อีต้นเล่าบ่
เป็นตะแพงกระโดดเนาะ
เจ้าอีต้นเล่าบ่ หน้าก็บ่ได้คือเสื้อพ่อเสื้อแม่นะ <laughs>
ยากเลยเนาะทำเนาะ
พี่น้องก็บ่แมน
นั่นแหละเออ
ว่าไงน้องทัมมี่เมื่อวานนี้แต่งตัวสวยนะ
โอ้ ย โอ้ยเมื่อวานนางไปขออัน
อ๋อขอนางเลยนะคน
นางไปล้ำขอฝนนะคะฝนเทลงมาเลยค่ะ
มันก็สิ เออเนาะก็ตั้งเคสตั้งควงซ้ำอำมาลาพี่น้องเอ้ย
เออ ขย้อนจิไปแห่นางแมวเนาะ
บ่เห็นนางหน้านาง
ทำ
ตกเมื่อคืนแห้งเติบด้วยลง
เฒ่า
อืม
ไปอันเท่าหน้าพัดว่าอ่าง
อ่าเบิด
ลงไปยามดี
อาซูคือบ่มีแนวจับป่าลงอยู่บ่
ต้องพยายามดีได้กระปุกค่ะ
เด็ดตะปู ปลาเค็งน้อย
ได้แต่กระปูกับปลาแข็งน้อย
ปลาเค็งน้อยบดเอาขึ้นมากับปลาดุกน้อย
แล้วมื้อนี้พวกหล่อนจะ
ปลาดุก
ทำการแสดงอะไรไหมจะไปทำทางไหน
แผน
นางว่านางสิไปอันนั้นบ่
แผนของฉันเออคือเก้า ร้อยล้านวิว
ล้านวิว
นางสิไปเฮ็ดบุญอีกแล้วค่ะพี่น้องนางสิไปแจกของอีกแล้วค่ะ
เราจะเพิ่มเบาทีละ
อ้าว
นะไปแจกของซื่อๆแต่บ่ได้บอกอิหยังได้
เจ๊ของกับพ่อยว่าวันนี้
บ่ให้ว่าพี่น้อง
ใส่คะโทรศัพท์ใหม่นะ
กำลังลงอยู่นี่นะ
เป็นอะไรล่ะปืดอยู่บ่ล่ะคะ
ว้ายปืดค่ะปืดพันปีอีกเลย
มันเป็นน้ำหัวเปาะนางและขนาดนี้เนาะ
เออ
มันบ่เกี่ยวกับโทรศัพท์แล้วแหละ
ไปหาโทรศัพท์ของหมู่ได้คลิปละสามสี่บาทเขายังบ่ได้ เขายังบ่ได้วัน
ของอามาลาแหงสามบาทนะคะเออ
เออ
แต่นางรวยเนาะทำเนาะ
เอาจังหน่อยเธอก็รวย
ใช่ไหมนางอันว่าอาจารย์เมื่อกี้หนุนนะทำว่าเฮ้ยบ่ได้แม่นเด้อทำ
อืม
อำมาลานะมีแต่ใบแสน
เฮ้ย
เต็มอยู่ในกระเป๋าเลย
เมื่อยเด้อพี่น้องฮักก็ไข้แน่อยู่มื้อนี้ก็ไข้กว่าเก่าอยู่ไข้กว่าเมื่อวานอยู่เมื่อวานนี่ยัง เอาผักให้ว่าผักซื้อนะซื้อมาอยู่
เฮ้เฮ้ พูด
พี่น้องเจ้าค่ะกว่าจะได้แต่ละคลิปนะคะ
นางซื้อมาไว้เป็นปึกๆแล้วค่ะ
เห็นใจนางนี่เด้อเจ้าค่ะเพื่อจะได้เห็นคลิปให้พี่น้องเบิ่งแต่ละคลิปนะเจ้าค่ะ
ไซส์ของกูสองสาย
อ๋อ
สอง
โอ้ยลูก
หกแปดสิบ สองสายเนี่ยคันซื้อแน่นั้นเท่าใดนี่ เขาก็ลดเท่าใดขนาดซื้อในห้างนี่ยังอัน เก้าสิบห้า
เขาบริขายให้ค่ะไปเด็กอีเถาเมื่อวานในศูนย์นั่น
เอาคือว่าซั่น
เขาบริขาย พี่มาซื้ออยู่ร้านวอนพี่
แล้วเราลดอายุเราให้เท่าไหร่
จักละฉันให้ไปสามแสนน่ะก็ทอนมาเท่าไหร่บ่ น่าจะทอนมาสิบแปดพันนี่
มาสิบห้าใช่ป่ะ
ร้อยหนึ่งนะ พี่น้องเงิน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 บาทนะขึ้นพี่น้อง ร้อยหนึ่งนะสามสิบห้าเจ้าค่ะ
สาม
จะบอกนะคะ
สามสิบห้าพัน
ว่าเงินฉันหมด
สามหมื่นห้าพันกีบต่อร้อยบาทพี่น้องเอ๋ย
แมน บัตรไปซื้อของตามตลาดนะไปได้นะคะ
บ่ได้ค่ะ
ร้อยหนึ่งเขาตีให้แค่อันสามสิบสองค่ะ
ค่ะ
<laughs> รูปค่ะเมื่อวานนี้รูป
เมื่อยด้วยเนาะเมื่อยเนาะ
เออ
เอาเงินกีบไปซื้อนี่เสียดายเสียดายเด้อพี่น้องแบบว่ามันใส่ลาย
เออ เมื่อวานนี้นาง นางไปแลกเอาเงินกีบ
เงินเบิด
เจ้าของเห็นบัตรเติมเงินนะ
เท้า <laughs>
คือ ป้าเด้บ่ได้อยากลงทุน
เท้ามันก็เห็นนั่นน่ะนั่นน่ะมันเบิด
ก็อ่อนให้ได้สิ
อยู่บ้านก็เปิดร้านขายของขายบัตรเติมเงิน
อีเท้า อีเท้าเอ้ยผู้งาม
ขายกับของน้องให้ได้สะ
เจ้าคือเข็ดเปิ้นเวินอยู่แต่มื้อนี้น่ะบ่เฮ้ยหน้าก็บ่ทันได้ล้างก็ยังอัน
นั่นเด้มันสิหายฮอดชายบ่ได้ เอ้ากูบ่ได้ขอเพราะคือได้ซะ
เบิ่งแม่นาง มันบ่ได้ยากนะพี่น้องเอ้ยนะน้อยสิจิกมาให้ฉันเลยได้นั่นน่ะนะ
ขอบคุณค่ะ เอามันหักฉันได้อำมาลานะเอามันก็สีก็ให้ซะ
เอ้า ฉันโหลดคลิปอยู่เธอนี่
พี่น้องเบิ่งเอา
<laughs> อีหยังกับบ่ได้ลงทุนบ่คือว่าแนวใด
บ้า
<laughs>
สิเผาได้สองนางนี่แหละค่ะ
เอา
เออ
แต่ฉันบ่มี
เอามากระเป๋าเงินฉันสิจ่ายเงิน
มานอนอยู่นอนกินมาขอบัตรเติมเงินอีก เอาไป
อัดหนึ่ง
อ่างทางใจ
แต่ฉันสิเมื่อแล้วเธอบอกว่าบ่ต้องเมื่อ
บัตรหนึ่งบริ พี่น้องแต่ละคลิปนะคะ
บ่ได้พอนะคะบาทหนึ่งนะคะ
ต้องซื้อไว้นะคะ
คลิปละสี่สิบบาทคลิปละแปดสิบบาทเจ้าค่ะอันนี้ว่าจริงๆค่ะก็แม่อยู่นะพี่น้องทุกอย่างจะได้มาง่ายๆไม่ได้นะคะทุกอย่างต้องมีการลงทุนเจ้าค่ะถึงเราจะถ่ายคลิปมันก็
ซื้อไว้เพื่อผู้ชายนำ
ใช้ทุนคือกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ้าๆบอกๆอ่ะลงทุนอย่างสูง
จะจักเดือนหา
ขอบใจด้วยเถ่าเด้อ
เอา ทอนมาสิบพัน สองแสนนะพี่น้องเอ
แท็กกิม เอ้อ
ย ซื้อบัตรเติมเงินเธอละสองแสนสามแสนอุกอ่างทางใจบ่รวยให้มันหู้ไปคนไม่รวยนะ
จะถามบ้าง
ซื้อไม่ได้นะคะ
เธอยังว่า
จะถามบ้าง
มีความหวัง พวกฉันน่ะนี่ความหวังยังริบหรี่ พุ่น
อย่ามาว่าว่ารีบรี
จากแม่จากกิโลเดี๋ยวหายังบ่เห็นอยู่
จะเปิดเบ้างนี่มีแต่ไปแซนโลด
อ
งานื
ม
ไผเว้า
เออ
อ่ะจะเปิดจะเปิดให้บ้างเลยฮะ
เดาพิษ เดาพิษพุ่น
เออ
ใบอย่างนี้
อ
ถาม
ดูพัน
าอ
มาดืใบนี้แต่ใบพันใบนี้นะ
ม เจ้ามากใบใดนะ
ไปแซน
ทัมมี่เจ้ามากใบใด
ใบพันกีบ
แม่นบ่มันซื้อบ่แซ่บ
ใบพันกีบเนี่ยคือสีเทาไหม
ทำเป็น
คือสีขาวๆนั่นน่ะใบพันกีบ
ในกระเป๋า ก็เงินเต็มเอเล่พี่น้องห้องนังอวดเอียดอวดเอียดอยู่
นี่ อ่ามันคือห้องจังซะ
ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ยมันจะออกใบพันกีบ
<laughs>
นี่แต่ใบพัดเรือหางก็บ่อยหาง
เฮ้ยแต่ว่าไปตลาดปักซองม่วนนะคะเงินใบพันกี่ใบน้อยนี่นะคะ คันมีเงินหน่อยนี่ซื้อผักซื้อหญ้าดอกว่า
ชื่อหยาไปสิกิน
แม่นรูปโพยเอาเงินบาทเมื่อวานนี่นะ
เอาคุณน้อง
ซื้อเอามาทับเนี้ย
ฉันไปใช้เงินบาทเมื่อวานเป็นพันน่ะไปซื้อปลาซื้อหยังไปบอกโอ้
อืม เสียดาย
ยไปแลกเงินมาน่ะไปแลกมาแล้วพันหนึ่งนะ อันมันได้ ได้ได้สามแสนปลายเนาะ ได้สามแสนปลายมาซื้อบัตรเติมเงินยังกระเบิดแล้วก็ เข้าตลาดไป
อืม
โจกเงินบาทโอ้ยซ้ำสิรูป
เสียดายเสียดายขั้นไปซื้อในตลาดปากซองนะแต่เงินบาทนั้นต้องใส่บ้านเฮา โอ้ยฮ้อนได้ทำ
อันอยู่หมองอัน
อากาศครึมๆกับฮ้อน
นาพัตตีอันสูงเนาะ บัดอยู่บ้านในตลาดพัตตีตามกลัว
แล้วเมื่อจากบาทราคาโหลดคลิปหนึ่งนี่นะ
บ้องเกิดเป็นวานนี้อันนี้เขาสิมาเติม
อืม แล้วโอ้อยู่บ่
ก็ยังว่ากำลังสิเรนนั่นอยู่นี่
ฮอกก็คลิปแรก
เออ ผัดเบิดเบิดชาม
อืม ตกลงนะไงอีนั่นก็บ่ได้เอาไปคืนเขาแต่ว่า
คืนแล้วเฮ้ยฉันประทันได้ได้อันคองแถมมาได้อันนี้ต้องเอานะเด็ก
บ่ได้ก็เอาตัวนั้นเป็นหยังเขาบ่ให้
บ่แล้วเขายังติดเงินฉันอยู่อีกพันหนึ่ง
เขาบ่ให้ <laughs> เขาบ่ให้เงินเพิ่นเบิด
อ๋อ
อันเขาแบบว่าอันของแถมก็ต้องเอาคืนไปกระเป๋าละพี่น้องเขาแถมมาเครื่องเก่านั่น
กระเป๋าหลากกับ กับอีกับแอนนะ
เขาว่ามันคนละแบรนด์ แม่นคนละแบรนด์คนละยี่ห้อนะโทรศัพท์ละเพิ่นซื้อมาอันอัน
มันคนละอัน
vivo
vivo บัดนี้มาเอา Apple
ค่ะมา Apple
แม่น
จะมาสองมื้อนะจะได้หกพัน
Apple
นะคันหมูสมัครสามมื้อแล้วก็จะได้หกพัน
สมัครหน่อยๆวันนะมันได้เมกหลาย มันก็โหลดคลิปไวมันก็ไวกว่ากัน
มันก็บ่เบิดไวบ่
ก็ไว้กว่า
เธอน่ะอาศัยหลายมือพัดว่า
อ๋อฉันไป
พัดเติมชูมือ มันบ่คุ้มอาศัยเมฆหลายและความไวมันก็สิไว
โอ้ยจะเป็นซองหน้าซองตาได้ฟก แดดก็ได้ อยู่ทำมี
ฝั่งเด็ก
อย่าบอกนะ
คุณนี่ขอฝน
เป็นน้ำแสง
คะว่าคุณลูกโหลดไม่ของคุณแม่อีกนะคะ
ได้นั่นแล้ว อะไร คือตัวอะไร
เฮ็ด
เฮ็ดเฮาลูก
ฝนตกมาตอนนี้ก็บ่มีเฮ็ดอิหยังออกเลยยาม
นึกว่าเฮ็ด
มาค่ะมาอย่าให้โหลดใหม่อีกแล้วค่ะ
เฮ็ด เขาเอาในไม้เฮา
โอ้ยแล้วบัดนี้ข้างในกันนี่ครับพี่น้องเอ้ย
มันเป็นสีขาว
ช่วยไปใส่
โอ้ยแล้วเฮ้ยกับพักผ่อนและติดตามตอนต่อไปเจอัมบาราจะพาไปแจกของหรือว่ายังไงวันนี้
อวย อวย สบายดีพี่น้อง
เนาะ อย่าไปแดดเลยนะเฮ้ยน่ากู
ไปเจอทุ่ง
อวย
เป็นลม ไปเจอธงเจออะไรเป็นบ้าง
อาทุ่งน่ะก็ยังบ่มา
ใครอ่ะ
สิไปแจกกระเบิดมาก่อน
อ๋อ จ้าพี่น้องคลิปนี้กับสิโจไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะพอหอมปากหอมคอมา
มาตก
อาฝากปลาลุงก่อน
พ่อพวกนาง ฝากเป็นกำลังใจให้เจสี
เฮ้ย ให้ร้านผักให้กระพาแต่เจ๊เจี๊ยบผู้เดียวนั่น
เอาอีกแล้วเอาฝากลองฝากบ้างดู ฝากในฝากหยังล่ะ
อ่ะหันไปดีๆลูก
ฝากฟังบ่
ถ้าก็ไลค์ก็แชร์ช่องเจจี
พักก็ไล่
เจจับ
โดย
เจอามาลา
บ่ต้องอ่ะ
กับน้องทำนำเด้
เจมล่าน่ะบ่ต้องหลายแล้ว
อ
นะ
<laughs>
เฮ้ยซ่องเก้านะมาฝากฉันเออ
ไปเลย เออเอา
นี่เด้
เอากับควรหู้หรอว่าว่าไฟเป็นไฟแม่ก็คือแม่ค่ะไปละพี่น้องค่ะ
ตั้งเก้าตั้งไม่แต่ว่า
สบายดี
สวัสดีจ้า
เอาน้องทำล่ะ
สบายดี